ช่อง Auto Insight รีบนำเสนอรีวิวรถยนต์ใหม่ๆที่น่าสนใจจากทั่วโลกทั้งสเปครูปลักษณ์และเทคโนโลยีล่าสุด Ford F550 ปี 2025 เป็นรถกระบะสายพันธุ์แกร่งที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานหนักในทุกสภาพถนน รถรุ่นนี้ถือเป็นหนึ่งในซีรีส์ Super Duty ของ Ford ที่มีชื่อเสียงเรื่องความทนทานและประสิทธิภาพการลากจูงที่เหนือชั้น ในรุ่นปี 2025 นี้ Ford ได้ทำการอัปเกรดทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ด้านภายนอกของ F550 2025 ยังคงความบึกบึนดุดันในแบบฉบับรถงานหนัก กระจังหน้าขนาดใหญ่สีดำด้านดีไซน์ใหม่ ไฟหน้าเลดรูปทรงโมเดิร์นเข้ากับเส้นสายที่เฉียบคมของตัวรถ ล้ออัลลอยขนาดใหญ่พร้อมยางออลเทอเรนที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการลุยทางออฟโรด ฝากระโปรงหน้าถูกปรับให้โค้งมนและมีช่องระบายอากาศเสริมความดุดัน ในรุ่น Sport Appearance Package ยังเพิ่มความสปอร์ตด้วยชุดแต่งพิเศษรอบคัน กระจกมองข้างสีดำกันชนหน้าหลังสีเดียวกับตัวรถและโลโก้ฟอร์ดสีดำที่สร้างความแตกต่างอย่างลงตัว ภายในห้องโดยสารของ F550 ให้ความรู้สึกหรูหราและใช้งานได้จริง เบาะนั่งหุ้มหนังแท้ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่กลางคอนโซลแสดงผลระบบ Sync 4 ซึ่งรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้อย่างลื่นไหลระบบนำทางพร้อมการอัปเดตแบบ OTA พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกโซน และที่ชาร์จไร้สายเพิ่มความสะดวกสบายสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ขุมพลังของ F550 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล Power Stroke V8 ขนาด 6.7 ลิตรเทอร์โบชาร์จให้กำลังสูงสุดที่น่าประทับใจและแรงบิดมหาศาลเพื่อรองรับงานลากจูงหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบเกียร์อัตโนมัติ Torque Shift 10 สปีดที่ทำงานร่วมกับเครื่องยนต์อย่างลื่นไหล ช่วยเพิ่มทั้งพลังและความประหยัดน้ำมัน ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่ปรับเปลี่ยนได้ตามสภาพพื้นผิวทั้งทางเรียบและทางออฟโรด เสริมด้วยเทคโนโลยีการควบคุมแรงบิด และระบบเบรกแบบ Trailer Brake Controller ช่วยให้การลากพ่วงมีความมั่นคงและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ในเรื่องของระบบความปลอดภัย F550 ก็ไม่เป็นรองใครด้วยระบบช่วยเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวาง ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบช่วยจอดอัจฉริยะกล้องมองรอบคัน และเซ็นเซอร์ตรวจจับจุดอับสายตา ซึ่งล้วนแล้วแต่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือลุยงานในไซต์ก่อสร้าง สำหรับการใช้งานในเชิงพาณิชย์หรืออุตสาหกรรม F550 มีตัวเลือกหลากหลายทั้งในแบบแชสซีเคบินที่สามารถนำไปดัดแปลงเป็นรถขนส่ง รถดับเพลิงหรือรถเครนขนาดเล็กได้ตามความต้องการของธุรกิจ ด้วยโครงสร้างแกร่งเฟรมเหล็กกล้า และช่วงล่างที่แข็งแรง F550 รองรับน้ำหนักบรรทุกได้มากกว่า 18,000 ปอนด์และสามารถลากจูงได้ถึงกว่า 30,000 ปอนด์ในบางรุ่นย่อย นอกจากนี้ยังมีระบบ Ford Pro Telematics ที่ช่วยให้เจ้าของธุรกิจสามารถติดตามสถานะของรถแต่ละคันได้แบบเรียลไทม์ ทั้งตำแหน่งการเดินทาง การใช้น้ำมันสถานะเครื่องยนต์ และการแจ้งเตือนซ่อมบำรุง ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์สำหรับการบริหารจัดการฟลีตรถยนต์ในองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพ Ford F550 2025 ยังให้ความสำคัญกับความยั่งยืน ด้วยการพัฒนาเครื่องยนต์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมยิ่งขึ้น ลดการปล่อยไอเสียผ่านมาตรฐานการควบคุมมลพิษระดับสูง และยังมีแผนในอนาคตที่จะพัฒนาเวอร์ชันไฮบริดหรือไฟฟ้าเพื่อตอบโจทย์ตลาดที่ให้ความสำคัญกับพลังงานสะอาดมากขึ้น สำหรับใครที่มองหารถกระบะสมรรถนะสูง ความแข็งแรงทนทาน และเทคโนโลยีครบครัน Ford F550 ปี 2025 คือตัวเลือกที่ตอบโจทย์ทั้งงานและชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานเพื่อธุรกิจหรือการลุยเส้นทางที่ท้าทาย F550 ก็พร้อมลุยไปกับคุณทุกเส้นทาง อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Insight Drip เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์ใหม่ๆรุ่นเด็ดๆที่เราจะอัปเดตให้คุณชมก่อนใคร